สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับธัญลีพิมพ์ทองนะคะ วันนี้ได้ทำผมให้น้องลูกค้านะคะ เป็นสีส้มพีชหรือสีพาสเทลพีชนะคะ ก่อนจะได้สีนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ ก็ต้องฟอกสีผมก่อนนะคะ โดยใช้ผงฟอกนะคะ หนึ่งส่วนกับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ สองส่วนนะคะ ผสมให้เพียงพอกับปริมาณผมนะ เคสนี้เรามีการล้างสีผมสองครั้งนะคะ รอบแรกมันก็ยังกระดำกระด่างอยู่เนาะ มันยังเคลียร์สีดำออกไม่เกลี้ยงเนาะ เราก็ต้องทำการล้างสีผมรอบที่สองนะคะ ทั้งหมดก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการล้างสีผมนะคะ หลังจากที่เราปรับพื้นผมให้สว่างแล้วนะคะ เราก็มาลงสีพาสเทลพีชนะคะ ซึ่งเขามีขายสำเร็จรูปไม่ต้องผสมสีใดๆลงไปทั้งสิ้นนะคะ ใช้ไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมเซรั่มบำรุงเส้นผมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ เคสนี้ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีก็จะได้สีพาสเทลพีชใสๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถูกใจน้องเขานะคะ